อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
ค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะ มาเจอกันกับแม่หมอกุลปาลีค่ะ จาก channel แม่หมอกุลปาลีสองสามสองสี่ดูดวงนะคะ ทั้ง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจชื่อเดียวกันเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกร ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะคะ จะเกิดอะไรกับคุณบ้างนะคะ มาฟังกันเลยแล้วกันนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ
ชาว
ในเดือนนี้เนี่ยต้องบอกว่าตำแหน่งตัวตนนะคะ เป็นไพ่ King of Cups นั่นหมายความว่าเดือนนี้นะคะ มีเรื่องของในเรื่องของสถานะเกิดขึ้น ความมั่นใจ มีเรื่องของมิตรไมตรี การช่วยเหลือผู้อื่น การดูแลผู้อื่น การ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้ดีมากๆ เป็นพ่อพระของคนที่ทำงาน เป็นพ่อพระของที่บ้าน เป็นคุณพ่อในอุดมคติของคุณแม่บ้านนะคะ เอ่อ แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาดีๆอ่ะ คือเหมือนกับว่าผ่านเรื่องราวกระทบจิตใจมามากมาย ผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ในตำแหน่งตัวตนเจ้าชะตานะคะ เอาอยู่ทุกเรื่อง เข้าใจทุกๆความคิดทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นที่ปรึกษาได้ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรในเดือนนี้นะคะ อ่ะ ตำแหน่งตัวตนนะคะ ต่อมาที่ตำแหน่งการเงินกันบ้างนะคะ เป็นไพ่เดทเบอร์สิบสามนะ การเงินค่ะ ในช่วงนี้เดือนกรกฎาคมมีเกณฑ์ที่จะมีรายจ่ายค่อนข้างสูง ช่วงนี้เป็นถือว่าการเงินไม่ค่อยโอเคนักนะคะ มีในเรื่องค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเข้าที่ต้องจ่ายออกนะคะ บางคนเป็นในเรื่องของการซื้อคอร์สเรียนนะคะ หรือบางคนเป็นในเรื่องของการลงทุน จบบางสิ่งเพื่อเริ่มต้นบางสิ่งนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ถามว่าลงทุนได้ไหม เป็นช่วงเริ่มต้น บางคนที่เริ่มต้นธุรกิจนะคะ ก็ถามว่าจบบางสิ่งเพื่อเริ่มต้นบางสิ่งลงทุนได้ไหม ลงทุนได้ เริ่มต้นได้นะคะอ่ะและลงทุนไปจะดีไหม ถือว่าได้ค่ะนะคะ เพราะว่าจบเรื่องเลวร้ายไปแล้ว การลงทุนที่จะเริ่มใหม่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้ว ฟ้าหลังฝนเริ่มสดใสแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปว่ามีเกณฑ์ค่าใช้จ่ายสูง อาจจะเป็นใช้จ่ายเกี่ยวกับการลงทุนก็ได้ ซื้อคอร์สเรียนก็ได้ จ่ายค่าเทอมก็ได้นะคะ ช่วงนี้มีในเรื่องของเกณฑ์ที่จะจ่ายมากกว่าเท่านั้น หรือบางคนจ่ายเก่งใช้เก่งนะคะ บางคนบอกว่าไม่ได้มีในเรื่องของการลงทุนแต่อย่างใด แต่ถ้าเราไม่นำเงินที่มีตรงเนี้ยนะคะมาต่อยอดต่อยอดอย่างคนบางคนอาจจะบอกว่าเล่นหวยเล่นหุ้นนะคะบางคนก็อาจจะเป็นซื้อทองเก็บดีกว่าแม่หมอแนะนำนะช่วงนี้ถ้ามีเงินเนาะซื้อเป็นทองเก็บดีกว่าหรือว่าเก็บเป็นในส่วนของอสังหาก็จะดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเงินมันกระจัดกระจายอยากได้อะไรก็ต้องได้นะคะช่วงนี้ก็ระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะในเรื่องของการเงินหน่อยแล้วกันเนาะชาวราศีมังกรนะคะ ถัดมานะคะในตำแหน่งการงานกันบ้างนะคะการงานเป็นไพ่ Page of Swords นะคะ Page of Swords ก็คือว่าเป็นไพ่เด็กดาบนะคะการทำงานในช่วงนี้นะคะเรียกได้ว่าถ้าทำงานออฟฟิศนะก็ต้องระวังในเรื่องของลูกน้องปีนเกลียวระวังในเรื่องของคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามามีบทบาทเข้ามาวุ่นวายหรือเข้ามาหาเรื่องเราหรืออาจจะมีเกณฑ์ที่จะผิดใจกันกับคนที่อายุน้อยกว่าในหน้าที่การงานหรือตัวเราเองนะคะตัวเราเองคนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยก็ให้ระวังความฉุนเฉียวทางอารมณ์พฤติกรรมที่บางทีการแสดงออกของเรามันดูเหมือนกับเด็กปีนเกลียวผู้ใหญ่ ก็ให้ระวังพฤติกรรมการแสดงออกทางอารมณ์ในที่ทำงานด้วยนะคะอาจจะตัวเราเองนี่แหละนะคะราศีมังกรจะไปปีนเกลียวที่ทำงานไหมมันเป็นได้สองกรณีถ้าเราไม่ได้มีลักษณะนิสัยเหมือนเด็กๆก็ให้ระวังเรื่องเด็กมาปีนเกลียวให้ระวังเรื่องมีปัญหากับเด็กให้ระวังลูกน้องนะคะลูกน้องเข้ามาวุ่นวายลูกน้องไม่เชื่อฟังลูกน้อยเริ่มแบบเขาเรียกว่าแข็งข้อขึ้นนะคะก็ให้ระวังตรงนี้นะคะแต่ยังไงเนี่ยตัวตนเจ้าชะตาของเราเป็นไพ่ King of Cups ก็เข้าใจในปัญหาที่จะเกิดขึ้นให้อภัยนะคะนะเดือนนี้ค่อนข้างจะดูดีดูใจดีดูพ่อพระแม่พระดูหล่อดูสวยขึ้นมาเลยเพราะว่าเราเข้าใจปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ยอมรับมันนะคะอืมนะก็ให้ระวังคนที่อายุน้อยกว่าหรือเด็กกว่าด้วยนะในหน้าที่การงานนะคะเดือนนี้เนาะชาวราศีมังกรนะคะ ต่อมาค่ะในตำแหน่งของความรักนะตำแหน่งของความรักเป็นไพ่แปดถ้วยนะคะสำหรับคนโสดไพ่แปดถ้วยหมายความว่าจะมีความรักยากสักหน่อยนะคะจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงความรักแยกย้ายอาจจะไม่ได้เจอกันคนโสดมีเกณฑ์เจอรักยากส่วนคนมีคู่นะคะคนมีคู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงห่างเหินกันเป็นช่วงที่อาจจะต้องแยกกันอยู่ด้วยภาระด้วยหน้าที่การงานหรือใครที่มีปัญหากันอยู่แล้วช่วงนี้ระวังให้ดีมีเกณฑ์ที่จะเลิกลา หรือหย่าร้างหรือเตียงหักค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะคะ วิธีแก้เคล็ดเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่กับแฟนอยู่แล้ว ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดในตัวอยู่แล้วไม่เป็นไร แต่คนที่อยู่กินด้วยการใช้เวลาใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ในบ้านเดียวกัน แก้เคล็ดโดยการแยกเตียงนอน แยกห้องนอน แยกที่นอนนะคะ ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดห่างหายกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยู่ด้วยกันมันมีเกณฑ์ที่จะเลิกลาหย่าร้างหรือว่าอาจจะมีปัญหาด้วยกันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ระวังในเรื่องของความรักนะคะ เอ่อ มีเกณฑ์ที่จะต้องเหินห่างแยกย้ายจากกันไปบ้างนะคะ กับชาวราศีมังกรกับเรื่องความรักนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพนะคะเป็นไพ่หกดาบก็ระวังในเรื่องของการเดินทาง สุขภาพระวังในเรื่องของการเดินทาง โดยเฉพาะการไปสถานที่ที่เป็นแหล่งน้ำนะคะ สถานที่ที่เป็นแหล่งน้ำเลย ระวังตกน้ำหรือระวังอุบัติเหตุทางน้ำได้ รวมไปถึงนะคะ ภูมิแพ้แพ้อากาศต่างๆ จากการเดินทางปวดเมื่อยเนื้อตัว ก็ระวังตรงนี้ด้วยเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพนะคะ ในระยะนี้หน้าฝนด้วยเนาะ หรือฝนตกก็เกี่ยวนะคะนะคะ เพราะว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำน้ำได้นะคะ ฝนตกก็เกี่ยวนะ ต้องระวัง ต้องดูแลสุขภาพให้ดี ระวังเกี่ยวกับน้ำเป็นต้น เพราะว่าเราจะป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยจากอุบัติเหตุทางน้ำได้ หรือว่าจากในเรื่องของสภาพภูมิอากาศฝนตกได้เป็นต้นนะคะ ต่อไปในตำแหน่งของโชคลาภค่ะ โอ้โห บอดสนิทเลยนะคะ ตำแหน่งโชคลาภเป็นไพ่สามดาบ นะคะ เล่นไปมีแต่เสีย เจ็บชอกช้ำใจ ซื้อไปก็ออกเลขที่เฉียด ซื้อไปอาจจะไม่ได้กลับนะคะ เออ นะ ก็เป็นเกณฑ์ที่เหมือนว่ายังไม่มีดวงโชคลาภ โชคลาภยังไม่ขึ้นนะคะ เดือนนี้โชคลาภยังไม่ขึ้นเลยนะคะ เนี่ย ในตำแหน่งอริก็บอกว่าเป็นในเรื่องของ สิ่งที่ต้องระมัดระวังหรือโชคเรื่องที่ไม่ดีเกี่ยวกับตัวเราก็คือเนี่ย เหรียญนะคะ การเงิน โชคลาภ เสียเงินไปโดยที่แบบ <laughs> เสียเงินไปโดยใช่เหตุนะคะ หรือต้องบอกว่าไม่ควรเล่นน่ะ ไม่ควรเล่นจริงๆนะคะ โชคลาภมันไม่ขึ้นนะคะ ก็แล้วแต่แม่หมอก็เป็นตัวแทนในการจับไพ่ในการทำนายดวงชาวราศีมังกร อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็แล้วแต่สามารถคอมเมนต์กันได้ ไม่ตรงก็บอกได้หรือตรงก็บอกได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากว่าดูดวงแบบแม่นๆแบบให้แม่หมอฟันผ่าดวงให้เลยนะคะ ก็สามารถทักไลน์แอดแม่หมอได้ แม่หมอดูเองตอบเองทุกอย่างเลยนะคะ รับรองว่ามันก็จะมีในเรื่องของความแม่นยำรายละเอียดที่ชัดเจนกว่านี้นะคะ อยู่ที่การผูกจิตถึงกันระหว่างแม่หมอกับคุณลูกค้านั่นเองค่ะ โอเค วันนี้ก็ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องแม่หมอกุลปาลีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาทุกๆเดือนทุกๆสัปดาห์ค่ะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ